เพราะฉะนั้นกรรมฐานท่านเทศ ท่านเทศอยู่ในป่า เงียบสงัด กลางคืน ยกตัวอย่างเช่น หลวงปู่มั่นเทศ โอ้โหเสียงกังวาน ได้ยินไปหมดเทวบุตรเทวดาได้ยินหมดเลย เทศ เงียบพระนี่เต็ม เหมือนไม่มี เหมือนหัวตอนั่งฟังเทศ ท่านท่านเป็นผู้เทศ เทศมีแต่ธรรมะ แบบแกงหม้อเล็กหม้อจิ๋วหม้อเล็กหม้อจิ๋ว นี่หม้อใหญ่ไม่ไม่ไม่มีว่าไงอย่างนี้ก็มีแต่พระล้วนๆ เทศตอนกลางคืนเงียบๆมีเสียงท่านนี้ กังวานไปหมดเลย คืออำนาจแห่ง พลังของธรรมออกพุ่งพุ่งแล้วบรรยากาศเหมาะสมด้วยอยู่เงียบ อากาศก็เงียบ พระก็นั่งอยู่เท่าไหร่ก็เงียบเหมือนไม่มีใครมีแต่เสียงท่านองค์เดียว เวลาท่านเทศน์โอ้โหอัศจรรย์จริงนะ นี่ปรากฏว่ามีอะไรในใจเราเนี่ยมันชัดเจนมากนะดับไปถึงสามวันอะไรไม่รู้ อำนาจเทศของท่าน มันไปดับอะไรก็ไม่รู้ เงียบไปอยู่ถึงสามวัน นี่แหละจากฟังเทศท่านนะ เราก็อัศจรรย์อย่างนั้นแหละ เพราะงั้นเวลาพระพุทธเจ้า ประทานพระโอวาท บรรดาพระเจ้าพระสงฆ์เทวบุตรเทวดาจึงบรรลุธรรมเป็น เป็นหมื่นเป็นแสนจะให้เป็นหมื่นเป็นแสนในเสียงพระพุทธเจ้า เป็นธรรมล้วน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 ออก นี่เรามาฟังเสียงพ่อแม่ครูอาจารย์เทศน์นี่แหม มันซึ้งไปถึงพระพุทธเจ้านะ เวลาท่านเทศน์ นั่นแหละธรรมะของท่านเป็นธรรมะบริสุทธิ์ล้วนๆเลยออก และเป็นธรรมะ ประเภทแกงหม้อเล็กหม้อจิ๋วแล้ว เทศท่านก็สมาธิขึ้นเลยพุ่งพุ่งเลย เทศ เหมือนเราไปอยู่กับท่านทีแรกนี่มัน เทศถึงสี่ชั่วโมงนะ นั่นแหละไม่มีเลยนะเหมือนไม่มีคนเลยพระก็เหมือนหัวตอนิ่ง เงียบ มีเท่าไหร่เหมือนกันหมดเลยพระเพราะต่างองค์ต่างจอลงไม่ได้ยุ่งกับภายนอก จิตจอนี่ธรรมะก็กล่อมลงกล่อมลง <coughs> เทศสี่ชั่วโมง พอต่อมานี่ก็ลดลง สามชั่วโมง จบ แล้วสุดท้ายนี่สองชั่วโมง พอสองชั่วโมงแล้วหยุดหยุดเลยไม่เทศอีก ตอนที่เทศระยะพวกสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงนี่แหมพิลึกจริงๆนะ เสียงท่านนี่จะไม่ได้ยินยังไงทั่วเทวบุตรเทวดา <coughs> ลั่นไปหมดเลยกระเทือนเสียงท่านองค์เดียวเท่านั้น เหมือนว่าโลกนี้เงียบไปหมดมีแต่เสียงธรรมะพุ่งพุ่งพุ่งออกจากใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆล้วนๆเลย เต็มเม็ดเต็มหน่วย <coughs> ผู้ฟังนี่ เหมือนหัวต่อ พระเต็มหมดเงียบหมดเลยเหมือนหัวต่อไม่มี เหมือนว่าหัวต่อนั่นแหละไม่มีใครกระดุกกระดิกคือใครก็จ่อแต่จิตของใครของเราเวลาธรรมะเทศก็กล่อมลงกล่อมลง <coughs> ผู้อยู่ในขั้น สมถะเพื่อหรือเพื่อความสงบแล้วผู้อยู่ในขั้นสงบผู้อยู่ในขั้นสมาธินี่ ฟังนี้แน่วเลยลงเลย ไม่ต้องบังคับจิตธรรมะนี้กล่อมลงกล่อมลงความรู้สึกของจิตกับธรรมนี้เกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวเนื่องกันแล้วกล่อมลงก็ลงแน่วเลย <coughs> ถึงเวลาจิตลง ของจิตเต็มที่พึ่งตัวเองได้แล้วเสียงธรรมะนี้จะอยู่สูงสูงนะแววแววอยู่ข้างบนไม่เข้านะ นี่เรียกว่าส่งถึงที่แล้วก็ปล่อย <laughs> มีแต่เสียงแวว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 อยู่ข้างบนนี่หมายถึงจิตของผู้ที่ลงสงบแน่วแล้วหยุดนะ เรียกว่าช่วยตัวเองได้แล้วอยู่แน่ง นี่ผู้ที่ไม่ที่ยังไม่เป็นอย่างนั้นก็เป็นอีกประเภทหนึ่งประเภทหนึ่งเรื่อยๆกันไปเป็นอย่างนั้น <coughs> ธรรมะของท่านอาจารย์มั่นเทศนี่เรายังไม่เคยได้ยินที่ไหนเราพูดกงๆอย่างนี้แหละ เทศธรรมะแบบประเภทหลวงปู่มั่นเทศนี่เราไม่เคยได้ยินที่ไหนเลย มีแต่ธรรมล้วนๆแล้วก็พระเต็มเลย เหมือนไม่มีพระ ท่านก็เทศเสียงนี่เร่งเขาเรื่อยแล้วเร่งเขาเรื่อยคือธรรมะน่ะพลังของจิตพลังของธรรมพุ่งออกมาเท่าไรก็ยิ่งเร่งเร่งเรื่อยเรื่อยเรื่อย บางทีท่านพอหยุดแล้วเฮ้ยเหนื่อยไว้ท่านว่า <laughs> เวลาท่านเทศน์ไม่มีอะไรเวลาหยุดลงเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเหนื่อยไว้ท่านว่า <laughs> ท่านว่าเหนื่อยไว้จะไม่เหนื่อยยังไงตั้งสี่ชั่วโมง เสียงลั่นเวลาเทศนี่เสียงท่านกังวานด้วย ธรรมะเต็มเม็ดเต็มหน่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมาผู้ฟังก็กล่อมจิตที่ยังไม่สงบก็เข้าสู่ความสงบผู้สงบแล้วก็ลงแน่วแล้วธรรมะก็อยู่สูงสูงผู้ที่ยังไม่สงบก็รับธรรมเรื่อยเรื่อยเรื่อยอันนี้ทางผู้ที่ทางด้านวิปัสสนานี้ไม่อยู่นะ ท่านเทศนี่ก็จะขยับตามท่านขยับขยับมีปัญญาขั้นปัญญาไม่อยู่ ขั้นสมสมถะขั้นสงบนี่แน่วทั้งนั้นแหละ ขั้นปัญญานี่จะขยับตามคอยฟังเพราะทางนี้ใช้ปัญญาแล้วมีแต่จะจับ จับเอาเรื่อยเรื่อยไป <coughs> มีขั้นปัญญานี้แค่นี้ขยับตาม <coughs> ขยับเรื่อยเรื่อยขยับ <coughs> เพลินไปด้วยกันทั้งนั้นแหละ ผู้ที่สมถะก็เพลินผู้ปัญญาก็เพลินตามวิ่ง ขยับตามขยับตาม เราพูดจริงๆเราไม่เคยเห็นที่ไหน ที่เทศ มีหลวงปู่มั่นองค์เดียวเราชี้นิ้วให้เลยเทศนี่ พุ่ง พุ่งเลยนะธรรมนั่นแหละธรรมภายในใจ โดยแท้เป็นอย่างนั้น แล้วทุกอย่างสมประกอบด้วย พระก็เงียบเหมือนไม่มีคน บรรยากาศก็เงียบอยู่ในที่สงัด มีแต่เสียงท่านแวว แววแววแววอยู่ มันเพลินที่ฟัง ท่านจบแล้วนะแค่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงท่านจบแล้วทั้งนี้ยังอยากฟังต่อไปอีกหนึ่ง คือมันมันไม่สนใจกับเรื่องความเหนื่อยความเหนื่อยไม่มี จิตอย่างเดียวเท่านั้นถ้าจิตเข้านี้แล้วปล่อยกังวลความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่มีนะเงียบหมดเลยอย่างบางทีมันเหมือนว่า ร่างกายก็หายไปแล้วด้วยกัน เพราะจิตนี่มันเข้าสนิทของมันนี่ <coughs> นี่ที่ว่าท่านเทศเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมนี่ มนุษย์มนาเทวดาทั้งหลายจะบรรลุมรรคผลนิพพานตั้งเป็นหมื่นหมื่นแสนแสน จะไม่สำเร็จยังไง หัวใจใครก็ถ้าเป็นหัวใจเป็นธรรมแล้วมันรับในนี้หมด ออกไปได้ผลประโยชน์ทั่วถึงกันใครควรจะอยู่เลยรับขั้นใดภูมิใดก็ขยับเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่ข่าวนี้สมนี้คณะนี้ หรือผู้นี้ผ่านพ้นไปพ้นมาผู้นั่นจ่อขึ้นมาพอเทศวันหลังนี่ขึ้นอีกขึ้นอีกแล้วผ่านได้ผ่านได้เรื่อยเรื่อย อยู่อย่างนั้น ท่านเทศ ไม่ได้เหมือนมาอ่านคัมภีร์ให้เราฟังอย่างทุกวันนี้นะ นี่มาอ่านคัมภีร์ตัวเองก็ ไม่เชื่อตัวเองอ่านไปอย่างนั้นแหละ แล้วจิตใจเราผู้ผู้อ่านผู้เทศก็ไม่ได้เรื่องได้ราวกับอรรถกับธรรมแล้วจะให้ผู้ฟังได้เข้าใจได้อย่างไง นั่นผู้เทศจากพระพุทธเจ้าเทศสาวกเทศเป็นธรรมล้วนๆไปด้วยกันหมดเลย เต็มภูมิของ พระพุทธเจ้าและสาวกนะเวลาเทศของท่านนะเป็นธรรมล้วนๆเต็มภูมิของตัว เต็มภูมินิสัยวาสนาของตัวทีนี้ผู้ฟังก็ได้รับประโยชน์เต็มภูมิเลย มาอ่านเอาความจดความจำคว้าโน้นคว้านี่มาอ่านตัวเองก็ไม่แน่นอนจะให้ผู้ฟังเอาความแน่นอนมาจากไหนไม่แน่ว่างั้นเลย เรายกตัวอย่างเช่นหลวงปู่มั่นโหยลงทั้งนั้นแหละนะ ถ้าไม่ใช่ แบบเทวทัตแต่ธรรมดาแล้วหลง เพราะธรรมะอำนาจของธรรมนี่ คิดดูที่ฟังเรายังไม่ลืมนะ ฟังเทศท่านแล้วเต็มเหนียวแล้ว ดับไม่ทราบว่าอะไรนะเป็นอยู่ในใจแต่ว่าอะไรดับก็ไม่เห็นความรู้สึกมันก็มีอยู่ธรรมดาแต่แต่ว่าปรากฏว่าดับอยู่ถึงสามวันรุ่นฟังฟังเทศท่านนะแต่ทั้งทั้งที่รู้อะไรแล้วอันหนึ่งมันดับไปเลยนะเงียบเลย ถึงสามวัน นี่เราเลยไม่ลืม มีอำนาจแห่งการ แห่งธรรมของท่านที่เทศ ผู้รับก็รับ ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหายสงสัยเพราะผู้เทศไม่สงสัย เทศกงแน่วเลยผู้ฟังก็ตายใจฟังกงแน่วไปเลย แสดงถึงอานิสงส์การฟังเทศมีห้าอย่าง นั่นแสดงไว้มีห้าอย่าง ข้อที่ห้าเป็นสำคัญมากที่สุด คือห้าอย่าง ข้อหนึ่งถ้าเราจำไม่ลืมนะ หนึ่งผู้ฟัง จะได้ยินได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สองสิ่งที่เคยได้ฟังแล้วจะบรรเทาความสงสัยเสียได้ สามจิตจะลงในความแน่วแน่เนี่ย อะไรเนี่ยอย่างนั้นแหละลืม ก็ได้เลยฟังเวลาฟังเทศน์ นี่อานิสงส์การฟังเทศน์ข้อห้าเป็นสำคัญ คือจิตผู้ฟัง ย่อมได้รับความสงบผ่องใส และจากนั้นก็ผ่านได้เลยมันก็มีอย่างนั้น ท่านเทศน์ท่านท่านเอาเนื้อแท้มาเทศน์ผู้เทศน์ครองธรรม บริสุทธิ์ล้วนๆเทศน์ออกมาก็มีแต่ของจริงล้วนๆล้วนๆผู้ฟังก็ตายใจ นี่นี่แหละที่ท่านท่านเทศในครั้งพุทธกาลแต่ก่อนแล้วก็ฟังธรรมดานะ ในตำราเราฟังธรรมดาเวลาพุทธเจ้าเทศน์เทวบุตรเทวดา มนุษย์มนาเหล่านี้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนว่า เวลามาฟังเทศน์หลวงปู่มั่นแล้ว มันวิ่งถึงกันนะโอ้เป็นอย่างนี้เอง จะให้บรรลุยังไง ก็เวลาเทศน์สมมุติว่าวันนี้เทศน์ ได้ไปถึงขั้นนี้ เรากำลังปฏิบัติอยู่นี่เวลาเทศน์ก็คอยฟังพอมาถึงนี้แล้วท่านเทศน์มันพุ่งขึ้นเรื่อยนะขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย แล้วถ้ามันควรจะพ้นได้พ้นไปเลย เพราะต่อเทศคราวนี้ความรู้ขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้นเรื่อยเลย แล้วก็สำเร็จได้นี่เป็นอย่างนั้น ท่านพูดรู้จริงเห็นจริงเทศนี่แม่นยำที่สุดตายใจได้เลยเนาะ แต่ที่อย่างทุกวันนี้มันไม่มีผู้ปฏิบัติ พูดให้มันชัดเจน ไม่มีผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อรู้เห็นธรรม ที่จะประกาศก้องขึ้นภายในจิตใจตัวเอง และนำออกสอนโลกด้วยความแน่ใจ เรียกอยากจะพูดว่าไม่มี แต่มีผ่อนปลนไว้ว่าไม่ค่อยมีเพราะยังมีอยู่บ้างนะ คำว่ามีอยู่บ้างก็คือท่านผู้ปฏิบัติธรรม ท่านจะได้ทำขั้นใด ภูมิใดในการปฏิบัติของท่านนะคือจากการปฏิบัติของท่านท่านจะนำธรรมเทศนาอันนั้นออกมาเทศเต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นที่ตายใจได้ในภูมินั้นภูมินั้นแน่เป็นอย่างนั้นถ้าผู้สูงขึ้นไปเทศก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป ถือเอาความรู้ของตัวเองนี่ออก แสดงถ้าผู้เทศเนี่ยผ่านพ้นไปหมดนี่โล่งไปหมดเลย ไม่มีอะไรขัดข้องพุ่งพุ่งถึงเลย เช่นพระอรหันต์ท่านเทศ ท่านไม่มีอะไรสงสัยเพราะท่านผ่านหมด ความผิดพลาดจะมีกับท่านที่ไหนไม่มี มีแต่ความถูกต้องแสดงไปก็ผู้ฟังได้ตายใจตายใจได้เลยเป็นอย่างต่างกันมากนะ เราได้มาเห็นในครั้งปัจจุบันนี้คือยกพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเป็นต้นเหตุหรือเป็นปฐมฤกษ์ในหัวใจของชาวพุทธ ชาวปฏิบัติเราในสมัยปัจจุบันนี้ก็คือท่านอาจารย์มั่น เป็นสักขีพยานในการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าได้เป็นอย่างดี แม้จะไม่จำนวนมาก แต่ก็ได้ไม่สงสัยนี่แหละคือได้จำนวนน้อยอยู่นั่นเองได้เรื่อยๆไป เพราะฉะนั้นเวลา ถึงถึงวันที่ท่านจะเทศนะว่าจะประชุมวันนี้อย่างตอนค่ำวันนี้ ดูพระเณรนี่แหมก็ยิ้มยิ้มย่องนะ เหมือนกับเด็กหิวนมแม่ เออ ไม่ผิดอะไรกับเด็กกำลังหิวนมแม่เห็นแม่เนี่ยวิ่งใส่เลย อันนี้ก็แบบเดียวกัน พอ ท่านจะเทศนี่พระมาแล้วที่วัดต่างๆก็มา ฟังเทศแล้วไปกลางคืนก็กลับวัดนะ นี่แหละมาองค์ไหนนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสคือจะได้ฟังเทศนั่น เวลาท่านเทศนี้ ก็ เรียกว่าจุใจจุใจกลับไปด้วยความจุใจเลยพระนี่ท่านเทศ นั่นแหละธรรมทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นขอให้ได้รู้ธรรมเถอะนะ จะปฏิบัติธรรมแล้วต้องรู้ธรรมไม่มากก็น้อยเมื่อรู้ธรรมมากน้อยเพียงไรการแสดงออกจะเป็นความจริงมากน้อยเพียงนั้นเพียงนั้น การรู้ธรรมสูงขนาดไหนธรรมะจะยิ่งละเอียดแม่นยำเข้าไปโดยลำดับ จากการปฏิบัตินี่สำคัญ เพราะฉะนั้นจึงตายตัวได้เลยภาคปฏิบัติ ถ้ายังมีผู้ปฏิบัติธรรมทางด้านจิตตภาวนาอยู่เรื่องมรรคผลนิพพานจะมีสืบต่อกันไปเรื่อยๆอย่างนี้อันดังที่ท่านแสดงไว้แล้วว่า ดูก่อนอานนท์ ธรรมและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย แทนเราตถาคตเมื่อเราตายไปแล้วนี่ ทีนี้เมื่อผู้ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยที่แสดงไว้แล้วนี่มีอยู่ พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์นั่นท่านบอกไว้อย่างนั้นถ้ายังมีผู้ปฏิบัติตามนี้อยู่พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกจะมีติดต่อสืบเนื่องกันไปจากการปฏิบัติ เพราะ ภาค ที่ท่านสอนไว้นั้นเป็นแผนที่ทางเดินผู้ปฏิบัติก็เดินตามแผนที่ก็ถึงแล้วสินั่นเป็นอย่างนั้น สดสดร้อนๆนะธรรมถ้าลงในรู้ในใจแล้วสดสดร้อนๆไม่ไม่ได้ไปคิดแล้วว่าครั้งนั้นครั้งนี้ไม่คิด พอเจอเข้าไปปั๊บนี่สดสดร้อนๆเหมือนกันเลยสดสดร้อนๆเหมือนกัน ผู้เห็นธรรม แล้วเป็นผู้สดสดร้อนๆตลอดกับพระพุทธเจ้าไม่ห่างไกลกันเลยเป็นอันเดียวกัน ยิ่งผู้เป็นพระอรหันต์ด้วยแล้วเป็นอันเดียวกันเลยกับพระพุทธเจ้า ห่างกันที่ไหนธรรมเป็นอันเดียวกัน ความบริสุทธิ์เป็นอันเดียวกันแสดงออกมาก็แบบเดียวกันนั่น จึงไม่มีอะไรสงสัย ทีนี้มันไม่มีผู้ปฏิบัติจริงๆคำว่าชาวพุทธชาวพุทธเต็มเมืองไทยเราแต่หาผู้ปฏิบัติตามแถวทางแห่งพระพุทธเจ้าที่สอนไว้มันไม่มี มันก็มีแต่ ความรู้เนี่ยจดจำกันมาแล้วก็หลอกกันหลอนกันไปผู้เรียนมาก็ไม่ปฏิบัติตามที่เรียนมา มีแต่ความจำเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นั่น ถ้าเรียนมาแล้วไปปฏิบัติธรรมะจะ แสดงเหตุแสดงผลขึ้นมาภายในใจ นี่ขอให้พี่น้องหลายนำไปปฏิบัตินะ หัวใจนี้ควรแก่การรับธรรมด้วยกันทุกคน ถ้าปฏิบัติแล้วธรรมจะสัมผัสที่ใจจะรู้ที่ใจความแปลกประหลาดต่างๆที่พระเจ้าแสดงไว้ในครั้งพุทธกาลจะมาปรากฏสดๆร้อนๆอยู่ที่หัวใจของผู้ปฏิบัติธรรมนั่นแหละ จำให้ดีนะ จิตใจนี้ดีดดิ้นมากเพราะไม่มี ยาเป็นเครื่องรักษาไม่มีน้ำดับไฟมันจึงเป็นไฟทั้งวันทั้งคืน แต่มีการอบรมจิตใจให้สงบอารมณ์บ้างเป็นบางการนี่เท่ากับน้ำดับไฟ ใจของเราก็จะสงบในเวลาบังคับบัญชาด้วยอรรถด้วยธรรม จิตใจสงบแล้วจะปรากฏเย็นขึ้นและแปลกประหลาดภายในใจตัวเอง จากนั้นก็หยั่งความ เชื่อลงถึงอรรถถึงธรรม ถึงมรรคผลนิพพานไปเลย นี่ก็พยายามต่อไปเรื่อยๆถ้าไม่ได้ทำเลยไม่จะอ่านหนังสือเฉย ใครมันเรา เราเหมือนเขา ไม่เห็นมีแปลกประหลาดอะไรนี่นะคือมีแต่แผนที่ หรือมีแต่แปลนบ้านแปลนเรือนเอามาไว้เต็มห้องก็เป็น เป็นห้องของแปลนบ้านแปลนเรือนไม่ได้นำแปลนออกมากลาง และปลูก สร้างตามแปลนมันก็ไม่ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างเป็นตึกรามบ้านช่องขึ้นมา มันก็เป็นแปลนเต็มห้องอยู่นั่นแหละนี่ตำรับตำราพระพุทธเจ้า <coughs> ก็มีถึงสามพระไตรสามปิฎก พระสุตตปิฎก หนึ่ง พระวินัยปิฎกหนึ่ง พระอภิธรรมปิฎกหนึ่งนี่ เรียกว่าแปลนอย่างนี้ เรียนมาก็ทิ้งมาอย่างนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรไม่ปฏิบัติตาม ถ้าปฏิบัติตามสุตตันตะปิฎกพระวินัยปิฎกพระธรรมปิฎกมรรคผลนิพพานจะอยู่ที่นั่น ตึกรามบ้านช่องก็ออกไปจากแปลน ก็อยู่ที่แปลนน่ะเป็นผู้ชี้บอก นี่ก็เหมือนกันให้เราปฏิบัติทุกคนนะ <coughs> โลกจะได้ชุ่มเย็นกับอรรถกับธรรม ที่จะให้ชุ่มเย็นตามกิเลสตัณหาไม่มีใคร มีทางที่จะได้ชุ่มเย็นมีแต่ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เป็นคู่แข่งกันไปกิเลสเขาก็กิเลสเราก็กิเลส ว่าแข่งดีแข่งดีแข่งดีกันอะไรไม่มีความดีที่จะมาแข่ง มีแต่ความชั่วมีแต่ฟืนแต่ไฟมาแข่งกันมันก็ร้อนพอๆกันนั่นแหละว่าจำมานะเอาละพอตอนนี้พูดเท่านั้นนะ อืมอืม ต่อไปนี้จะให้พร ให้พรแล้วก็เลิกกันละ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพภูเรตุสังกปาจันโทวนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง อืม เนี่ย เนี่ย ฮะ